แน่นอนครับนี่คือเนื้อหาเดียวกันที่แปลเป็นภาษาไทยอยินดีต้อนรับสู่ The Ready How Reviews แหล่งรวมรีวิวรถยนต์ล่าสุด และเจาะลึกที่สุดสำหรับผู้ที่รักรถยนต์หรือกำลังมองหารถคันใหม่ ไม่ว่าคุณจะเป็นสายซิ่งหรือคนที่กำลังหารถไว้ใช้งานเรามีข้อมูลครบถ้วน เพื่อช่วยคุณตัดสินใจอย่างมั่นใจ วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับรถยนต์อนี้รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่กำลังจะเปิดตัวซึ่งมาพร้อมพร้อมกับสเปคและคุณสมบัติที่น่าสนใจสุด ต่อในยุคของเทคโนโลยียานยนต์ที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ออฮาดี้ยังคงรักษาชื่อเสียงในการสร้างรถยนต์ที่ผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีล้ำสมัยกับดีไซน์โฉบเฉี่ยวและสมรรถนะอันยอดเยี่ยม รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ของ Audi นั้นยังคงแนวคิดนี้อย่างต่อเนื่อง โดยมีทั้งรุ่นที่ใช้พลังงานไฟฟ้าเต็มรูปแบบ รุ่นเครื่องยนต์สันดาปที่ได้รับการปรับปรุงและดีไซน์ใหม่ที่ดูทันสมัย และแข็งแกร่งอหนึ่งในรุ่นที่ได้รับความสนใจมากที่สุดคือ ซี หก e-tron ปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งเป็นการก้าวไปอีกขั้นของ Audi ในการพัฒนารถยนต์ไฟฟ้าโดยใช้แพลตฟอร์ม พรีเมียม แพลตฟอร์มและผลิตวงเล็บเปิดแพลตฟอร์มวงเล็บปิดที่ทันสมัยให้ระยะทางวิ่งประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้งขึ้นอยู่กับสภาพการขับขี่และแบตเตอรี่ มาพร้อมพร้อมมอเตอร์คู่ขับเคลื่อนสี่ล้อแบบไฟฟ้าสามารถเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ต่อชั่วโมง ได้ภายในเวลาต่ำกว่า ห้า วินาทีตอบโจทย์ทั้งความหรูหราและสมรรถนะอในด้านการออกแบบดีก็ยังคงความเฉียบคม ด้วยเส้นสายตัวถังที่โดดเด่นกระจังหน้าขนาดใหญ่ และไฟเลดที่มีเอกลักษณ์โดยเฉพาะไฟหน้าแบบดิจิทัลเมทริกซ์เลดและไฟท้ายวัดที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความสวยงามห้องโดยสารภายในใช้วัสดุพรีเมียมเช่น หนังแท้คุณภาพสูงหรือวัสดุรีไซเคิลในรุ่นไฟฟ้าการออกแบบภายในเน้นความเรียบหรูทันสมัย และมาพร้อมพร้อมหน้าจอดิจิทัลเต็มรูปแบบระบบอินโฟเทนเมนต์ใช้งานง่าย และมีระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูงอสำหรับสายสู่รุ่น Q Series อย่าง คิว ห้า และ คิว เจ็ด ก็มีการปรับปรุงหลายจุดทั้งภายในกว้างขวางเครื่องยนต์ที่มีให้เลือกทั้งแบบไฮบริดเสียบปลั๊กและระบบขับเคลื่อนควอดโดที่ช่วยให้ควบคุมรถได้มั่นใจยิ่งขึ้น โดยเฉพาะ คิว เจ็ด ที่อาจจะมาพร้อมๆกับระบบแมวแทบรุ่นใหม่ และระบบช่วงล่างที่นุ่มนวลขึ้นออในสายสมรรถนะสูงรุ่นเพื่ออย่าง อาร์ ห้า Sportback และ อาร์ เจ็ด ปี สองพันยี่สิบหก ยังคงเน้นแรงม้าและการตอบสนองที่รวดเร็ว ช่วงล่างแบบสปอร์ต และระบบพวงมาลัยที่แม่นยำให้ความรู้สึกถึงการควบคุมที่เหนือระดับ เหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบความแรงและความมั่นใจบนท้องถนนอเทคโนโลยีใน Audi ยังคงเป็นจุดเด่น โดยรุ่นปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมพร้อมกับระบบมีรุ่นล่าสุดที่ทำงานรวดเร็ว รองรับพอเข้าพยและชื่อดึงเข้าแบบไร้สายหน้าปัดดิจิทัลสามารถปรับแต่งได้ตามต้องการ และระบบความปลอดภัยที่ครบครันเช่น ควบคุมความเร็วอัตโนมัติระบบช่วยรักษาช่องทางและกล้องรอบคัน พร้อมพร้อมตัวเลือกระบบขับขี่